สแน็คแจ็คมีสองรสชาติที่แตกต่าง รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy และรสกุ้งคั่วพริกเกลือ เผ็ด มัน สแน็คแจ็ค ขนมดีของคนดี
ปีโป้ถ้วยใหญ่ตักความสดชื่นได้เยอะ ปีโป้ถ้วยใหญ่ตักอร่อย หลากอารมณ์ แนะนำปีโป้โยเกิร์ต อร่อยต้องลอง
Euro.
ดื่มนมเยอะจัง แม่บอกว่าจะได้สิ่งดีๆ ใช่แล้วล่ะ นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสผลิตจากนมโคสดแท้ไม่ผสมนมผง
Plus ด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า มี ดี เอช เอ รวมไปถึงมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง และยังมีลูทีนอีกด้วย
ว้าว นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสเพิ่มคุณค่าเพื่อเด็กทุกคน
นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสเพิ่มคุณค่าเพื่อเด็กทุกคน
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
ดีโดพุดดิ้งสามชั้น เด้งดึงเคี้ยวหนึบ หอมกลิ่นผลไม้ สดชื่นสะใจ มีวิตามินซี และฟูสตาร์มิโกพุดดิ้งกลิ่นโยเกิร์ตและกลิ่นผลไม้ อร่อยเคี้ยวสนุก หาซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไป
ปิงปองจัมโบ้
สตรอเบอรี่แล้วมันเด็ด
เรดเบอร์รี่ โคลาเอ็กซ์ตรีม
ครีมโซดา ว้าว ขนาดใหญ่ปิงปองจัมโบ้
นัดเลยชีวิตมีไว้มามันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป